เดี๋ยวมาในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับสำหรับผู้สูงอายุเนาะ
ค่ะ
ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับคุณเดชอิศขาวทองนะครับก็ได้กล่าวในการเปิด การประชุมชี้แจงการขับเคลื่อนการดำเนินโครงการพัฒนานวัตกรรมการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยการแพทย์ไทยนะครับและก็การแพทย์ทางเลือกว่าในผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเนี่ย ร้อยละ หกสิบเก้าจุดสาม นะครับป่วยเป็นโรคเรื้อรังนะครับแล้วก็พบว่ามีการเพิ่มขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
กรมการแพทย์ไทยนะครับก็เลยได้มีการพัฒนารูปแบบและก็นวัตกรรมการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุครับโดยมีการบูรณาการร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายในระดับชุมชนนะครับครอบคลุมทั้งกลุ่มติดเตียงนะครับติดบ้านแล้วก็ติดสังคมนะครับโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะมุ่งเน้นในเรื่องของการขยายผลการดูแลผู้สูงอายุอย่างครบวงจรนะครับในพื้นที่ที่มีผู้สูงอายุมากที่สุดของแต่ละเขตสุขภาพนะครับเขตละหนึ่งจังหวัดด้วยห้านวัตกรรมด้านการแพทย์ไทยนะครับได้แก่ ยางยืดพิชิตโรคนะครับยืดเหยียดกล้ามเนื้อข้อต่อและเส้นเอ็นนะครับ ในส่วนของแผงไข่มะกรูดด้วยนะครับลดการชาของผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ
ค่ะ
ออกกำลังกายด้วยชักรอกนะครับก็จะเป็นการใช้ผ้าขาวม้าคลายปวดนะครับและก็ตารางเก้าช่องเคลื่อนไหวร่างกายแบบสามมิตินะครับซ้ายขวาหน้าหลังรวมถึงบนล่างด้วยนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของห้านวัตกรรมทางการแพทย์แผนไทยนะครับด้านนายแพทย์ศักดาอาลภาสครับรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับกล่าวว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยเพื่อสื่อสารสร้างความเข้าใจแนวทางดำเนินงานแล้วก็บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับโดยนำนวัตกรรมไปดูแลผู้สูงอายุนะครับสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ยกระดับบนนวัตกรรมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยในการฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เป็นไปในทิศทางแล้วก็มาตรฐานเดียวกันอย่างครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงครับโดยมีผู้แทนจากทางสำนักงานสาธารณสุขทั่วประเทศนะครับแพทย์แผนไทยผู้รับผิดชอบงานด้านผู้สูงอายุเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุนะครับและก็ทางผู้แทนจากชมรมผู้สูงอายุกว่าสองร้อยคนทั่วประเทศเข้ามาร่วมในโครงการนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ เราก็เอามาผสมผสานกันทั้งแพทย์แผนไทยแล้วก็แผนปัจจุบัน
ครับ
คือบางคนเนี่ยนะ
อืม
ก็คือไม่อยากที่จะรักษาแผนปัจจุบัน คือไม่อยากกินยาเยอะ
อืม
เพราะว่ามันก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายเหมือนกันนะกินยาเยอะ
ครับ อืม ครับ
ๆ นี่ก็ไม่ใช่ว่าดีนะ
อืม
บางคนบอกอยากใช้แพทย์แผนไทยเข้ามาช่วยรักษาโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุก็นี่แหละค่ะ
ครับ
เขาก็เลยเอามาทำร่วมมือกัน
อืม
จับมือกันมาใช้วิธีต่าง ๆ นี่ชอบมากเลยนะ เอาผ้าขาวม้า
เออ
คือเป็นผ้าที่เกือบจะมีทุกบ้านน่ะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ
<chuckles> ใช่ ก็เอามาช่วยแบบว่ายืดเหยียดร่างกายได้
<laughs> ครับ อืม ครับก็ถือว่าอ่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะในการดูแลสุขภาพซึ่งทางอ่ากระทรวงสาธารณสุขก็เล็งเห็นในเรื่องของการพัฒนาภูมิปัญญาของไทยตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ